ล่าสุดครับอีลอน มัสก์ครับเจอพาดหัวข่าวกูละตกใจนะครับ Doge นะตอนแรกนึกว่า Doge Dogecoin ขึ้นหรือเปล่านะฮะอ่ะก็ขึ้นมาแบบนี้เลยว่ามีข่าวเรื่องของอีลอน มัสก์นะตอบตกลงที่จะเป็นที่ปรึกษานะคล้ายกับเป็น commissioner นะเป็นคณะกรรมาธิการให้กับทางโดนัลด์ทรัมป์นะถ้าโดนัลด์ทรัมป์ชนะนะก็จะมาช่วย ดูแลเรื่อง expense นะเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆของรัฐบาลนะครับ อีลอน มัสก์อยากอาสาเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับแล้วก็ อีลอน มัสก์เนี่ย pushing idea นะครับไอเดียของเขาเนี่ยเขาตั้งชื่อแคมเปญโคตรเท่เลยนะครับ Department of Government Efficiency นี่นะครับ อะไรเดีย แผนกควบคุมประสิทธิภาพของรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็เลยตรงกับคำว่า Doge มันจงใจหรือเปล่านะอะไรอะไรมันก็พยายามแต่งให้มันเข้ากับ Doge นะ Department ก็คือ D O ก็คือ of นะครับ Government G แล้วก็ E Efficiency สรุป DOGE Doge เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ Dogecoin เลยนะ แต่ว่า <laughs> กูอยากจะตั้งให้มันเกี่ยวให้ได้นะ Department of Government Efficiency มีแบบนี้ด้วยนะฮะเอาเป็นว่าคุณอีลอนจะเข้ามาดูเรื่องประสิทธิภาพในการบริหารจัดการของรัฐบาลหากคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้รับการเลือกตั้งมาเป็นประธานาธิบดีนะฮะแล้วก็หนีไม่พ้นตั้งแคมเปญแกดอสนะฮะผมบอกได้เลยว่าแกนี่ ตัวปั่นดีๆนี่เองนะฮะ